ในกรุงเทพมหานครณจุดที่เป็นแลนด์มาร์คถ่ายภาพยอดนิยมของนักท่องเที่ยว ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองแหล่งที่ผู้คนมักมาถ่ายภาพและเช็คอินเพื่อบันทึกความทรงจำและเมื่อเร็วๆนี้กรุงเทพมหานครได้ดำเนินการทำความสะอาดบริเวณนี้อย่างพิถีพิถัน หลังจากนั้นได้ติดสติกเกอร์ใหม่ที่มีข้อความว่ากรุงเทพ bangkok แทนที่ข้อความเดิมที่เขียนว่า bangkok การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงแต่ทำให้แลนด์มาร์คดูสดใสและใหม่เอี่ยมขึ้นเท่านั้น แต่ยังได้รับความสนใจจากชาวไทยและนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่พากันมาถ่ายภาพ และแชร์ลงในสื่อสังคมออนไลน์ ภาพของแลนด์มาร์คที่ได้รับการปรับปรุงใหม่นี้กลายเป็นกระแสอย่างรวดเร็ว ชาวไทยที่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนี้พากันแสดงความคิดเห็นในเชิงบวก และวิพากษ์วิจารณ์บนสื่อสังคมออนไลน์ บ้างก็กล่าวชื่นชมว่าการเพิ่มข้อความภาษาไทยทำให้รู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นไทย บ้างก็วิจารณ์ว่าเป็นการปรับปรุงที่เหมาะสมและทันสมัย นอกจากนี้ยังมีความคิดเห็นที่เสนอแนะเพิ่มเติมว่าควรมีการจัดกิจกรรมหรือจัดแสดงศิลปะ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มากยิ่งขึ้น การติดสติกเกอร์ใหม่ที่มีข้อความว่ากรุงเทพ bangkok นับเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แต่มีความหมายยิ่งใหญ่ในสายตาของคนในท้องถิ่นและนักท่องเที่ยว แลนด์มาร์คแห่งนี้จึงกลายเป็นจุดหมายปลายทางที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือนกรุงเทพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกของการเดินทางมายังเมืองหลวงแห่งนี้ ในอดีตการถ่ายภาพที่จุดนี้เปรียบเสมือนการเช็คอิน ว่านักท่องเที่ยวได้เดินทางมาถึงกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว แม้ป้ายเดิมจะเหลือให้เห็นเพียงคำว่า bangkok ซึ่งเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก แต่เมื่อเวลาผ่านไปสภาพของป้ายก็เริ่มเสื่อมโทรมลง ทำให้มีเสียงสะท้อนจากประชาชน และนักท่องเที่ยวมากมายว่าควรมีการปรับปรุง และฟื้นฟูป้ายนี้ให้กลับมาสวยงามดังเดิม เพื่อให้สมกับการเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองหลวง การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ป้ายกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แต่ยังเป็นการตอกย้ำความสำคัญของแลนด์มาร์คแห่งนี้ ในฐานะสถานที่ที่ผู้มาเยือนต้องมาเยี่ยมชม และถ่ายภาพเก็บไว้การปรับปรุงดังกล่าว ได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่นจากชุมชนออนไลน์ หลายคนชื่นชมว่าการเพิ่มเติมข้อความภาษาไทยนั้นทำให้ป้ายดูมีเอกลักษณ์และเป็นที่จดจำมากขึ้น ด้วยการปรับปรุงที่ทำให้แลนด์มาร์คแห่งนี้กลับมาสวยงาม และมีความหมายยิ่งขึ้น จึงไม่แปลกที่จุดถ่ายภาพนี้จะกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ต้องไปเช็คอินเมื่อมาเยือนกรุงเทพมหานคร ไม่ว่าคุณจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือคนท้องถิ่น การมาถ่ายภาพที่นี่เป็นเสมือนการบอกเล่าว่าคุณได้มาถึงหัวใจของประเทศไทยแล้ว ครับผมและหลังจากที่ทางกรุงเทพมหานคร ได้มีการเปลี่ยนชื่อจุดที่เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาฟังความคิดเห็นของชาวไทยรวมถึงชาวอาเซียนกันบ้าง ว่าพวกเขานั้นจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า ความสวยมันก็จะมีความเป็นสากลในระดับหนึ่งแต่มันก็จะมีความเป็นปัจเจก คือแต่ละคนล้วนมีความสวยแตกต่างกันในระดับหนึ่งเช่นกัน แต่ถ้ามองในแง่ของ branding ก็จะคำนึงถึงเอกลักษณ์เป็นสิ่งที่ต้องคิดประกอบกับความสวยไม่สวยด้วย เข้าใจในเหตุและผลที่ทำออกมาเป็นแบบนี้ เพราะเน้นเรื่อง branding มากกว่าความสวย เพียงแต่ว่าณตรงจุดนี้ มันจะเปลี่ยนไปตามคนดูแลที่จะสลับสับเปลี่ยนกันมาดูแลด้วยไหม ถ้าใช่การจะทำให้เป็น branding ก็ควรต้องทำให้มันเป็นกิจลักษณะมากกว่านี้ แต่ถ้ามันไม่ใช่จุดที่ควรต้องใช้ branding การจะทำให้สวยเป็นสากล ก็อาจจะสำคัญตามยุคตามสมัยน่าจะตอบคำถามคนที่พบเห็นได้มากกว่า เปรียบให้เหมือนเป็นงานพาณิชย์ศิลป์ไปยุคนี้ฮิตแบบไหน เทรนด์แบบไหนกำลังมาก็ให้เป็นสไตล์นั้น ไม่ต้องไปยึด branding ให้มากกว่าความสวยงาม ความคิดเห็นท่านต่อไป ค่อนข้างผิดหวังกับป้ายใหม่ที่ออกมาอย่างแข็งกระด้างไร้ศิลปะความอ่อนโยนและสิ่งจูงใจ ความคิดเห็นท่านต่อไป ที่ผิดหวังมากคือทำออกมาง่ายเกินไป ไม่บ่งบอกว่าทำง่ายด้วยศิลปะเลยเวลาถ่ายรูปก็สะท้อนแสงยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ รีบออกทำใหม่ออกแบบใหม่ ใช้สีจริงวาดจริง ให้สมเป็นศิลปะที่นักท่องเที่ยวเช็คอินด้วย ความคิดเห็นท่านต่อไป ชัชชาติสิทธิพันธ์กระแสไม่ค่อยดีรบกวน แนะนำผู้ดูแลด้วยครับท่าน จุดที่เป็นไอคอนสำคัญของกรุงเทพ ควรให้ความสำคัญของงานออกแบบ ให้ไม่เหมือนป้ายสถานีรถทั่วไปของใหม่ ดูธรรมดาจริงๆครับ เพราะขาดอัตลักษณ์ของตัวอักษร และคุณค่าการติดสติกเกอร์ก็ธรรมดามากๆ ตกแต่งนูนต่ำประดับประดา แสงสีหรือตัวอักษรที่เป็นเอกลักษณ์ หรือประกวดกันก็ยังดีนี่คือภาพลักษณ์ของกรุงเทพนะครับ ความคิดเห็นท่านต่อไป อยากทราบครับจุดนี้ไม่สามารถทำความสะอาดแล้ว ทาสีทับไปให้เหมือนเดิมได้หรอครับ ผมไม่เคยไปตรงนี้จุดนี้จริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อไป เก่าสวยดูดีกว่าเยอะเลยทำไมทำใหม่แล้ว มันดูย้อนยุคยังไงไม่รู้นะครับ หรืออาจจะเพราะมีอายุมองเลยไม่ทันสมัย ความคิดเห็นท่านต่อไป นี่คุณทำไล่แขกชัดๆเป็นเราเราก็งงแลนด์มาร์คสวยๆหายไปไหน แทนที่จะเติมสีโลโก้เก่าให้มันใหม่ ของแบบนี้มันคือศิลปะที่เป็นกระแสอยู่ๆเอาแบบใหม่ ไปทับฟอนต์ก็ราชการโคตรๆไล่แขกชัดๆ ความคิดเห็นท่านต่อไป ข้าพเจ้าตอบตามตรงด้วยความเห็นอันถ่อมตัวของข้าพเจ้าเอง โดยไม่ใช้อารมณ์ใดๆทั้งสิ้น โดยไม่กระทบกระเทือนใครที่คิดต่างจากข้าพเจ้า แต่ด้วยการมองเรื่องนี้ด้วยมุมมองที่แตกต่างออกไป ข้าพเจ้าอยากจะบอกว่าข้าพเจ้าไม่มีอะไรจะพูด ความคิดเห็นท่านต่อไป เสนอทำแบบใหม่ไว้ด้านหนึ่งแบบเก่าไว้ด้านหนึ่งไหมครับ แบบเก่าก็ทำความสะอาดทำสีให้ใหม่ ก็สวยคนและแบบได้ถ่ายไม่ซ้ำกันทั้งสองด้านด้วย ความคิดเห็นท่านต่อไป เห็นนักท่องเที่ยวเด็กวัยรุ่นชอบถ่ายรูปเลยออกแบบใหม่ เพราะจะได้ไม่มีคนไปถ่ายรูปที่คุณทำขึ้นมาใหม่ สวยดีนะป้ายสำนักงานเขต ความคิดเห็นท่านต่อไป ผมว่าก็ไม่ได้แย่นะให้กำลังใจคนทำงานดีกว่าอย่างน้อย การทำงานก็ไม่น่าจะมีค่าเป็นศูนย์ ความคิดเห็นท่านต่อไป เอาเงินค่าทำป้ายใหม่ มาประสานงานล้างตะไคร่ขอบรางดีกว่าไหม พอป้ายใหม่เอี่ยมมันยิ่งเห็นเลยว่าขอบรางคราบเก่ามันสกปรกแค่ไหน แบบเดิมผมว่าสวยกว่าแบบใหม่ เป็นอะไรที่ไม่สวยจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อไป ของเดิมดูเก่าคลาสสิกกลมกลืนกับผนังปูน แต่ของใหม่ไม่สวย ไม่กลมกลืนแค่สีสดใส แต่ไร้ความเป็นศิลปะ คุณทำเหมือนผักชีโรยหน้าถามจริงดูแล้ว ไม่ขัดตากับผนังปูนเก่าๆบ้างเลยหรือ ความคิดเห็นท่านต่อไป เขาไม่สนใจหรอกมีที่มาที่ไปยังไง เขาอยากได้แบบเดิมเพิ่มเติมคือทำสีใหม่แค่นั้นเองครับ ความคิดเห็นท่านต่อไป ว่าด้วยเรื่องป้ายกรุงเทพ ส่วนตัวเห็นฝีมือกราฟฟิตี้ไทยเด็ดๆหลายคน บางคนไปแข่งต่างประเทศเราน่าจะใช้ประโยชน์นี้ในการจัดพื้นที่ให้เขาโชว์วาดลวดลาย แล้วทำเป็นสตอรี่ไปเลย แต่ก็นะคนกลุ่มนี้โดนประเมินมาโดยตลอด เพราะโดนเอาไปเหมารวมกับพวกมือบอนเขียนกำแพงทั่วไป ความคิดเห็นท่านต่อไป ของเก่ามีคุณค่ามากกว่าพื้นเป็นปูนเปลือย ไม่รู้สึกหลอกตาไม่แย่งซีนเวลานักท่องเที่ยวถ่ายเซลฟี่ และความหมายก็ดีด้วยทำกลับเหมือนเดิมเธออย่าดื้อโตๆกันแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อไป พยายามทำให้เห็นว่ามีการพัฒนาเปลี่ยนแปลง การกระทำเพิ่มทำได้แต่อันไหนดีก็ควรคงไว้ คิดถึงรูปแบบเดิมเสียดายคิดถึงหาจุดทำแบบเดิมไม่สักจุด ความคิดเห็นท่านต่อไป ยัดเยียดคอนเซปต์เกินนักท่องเที่ยวเขาไม่สนหรอกครับว่าจะฟ้อนอะไรกราฟิกจากไหน เขามาเช็คอินตามภาพจำที่เขาเคยเห็นมาเท่านั้น เปลี่ยนใหม่จนไม่เหลือเขาแบบนี้รอดูว่าคนจะเยอะเหมือนเดิมหรือน้อยลง แต่ที่แน่ๆจะต้องมีคนถามเชิงกึ่งล้อเลียนกึ่งสงสัยว่า ไปถ่ายตรงนี้มาเหมือนฉันแน่นะทำไมป้ายไม่เหมือนกัน เธอไปถ่ายผิดที่หรือเปล่ารูปปลอมหรือเปล่ากรุงเทพปลอมหรือเปล่า ความคิดเห็นท่านต่อไป มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แน่นอนถ้างานออกมามันทำให้อับอายมากกว่าชื่นชม คุณก็รู้กรุงเทพมีนักท่องเที่ยวมากที่สุดในโลกนี่ควรจะใช้เวลานี้โชว์ศักยภาพด้านงานศิลปะ การออกแบบให้เป็นที่ประจักษ์ถ้าไม่แน่ใจในผลงาน คุณก็ควรทำแบบสำรวจความคิดเห็นจากประชาชนก่อน ก่อนที่จะเสียเงินมากมายแล้วก็ต้องรื้อทำใหม่อีกรอบ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวไทยและชาวอาเซียนนะครับ และทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปใน อี พี นี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ